สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินดอนเมือง และแล้วการเดินทางที่เรารักก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง จะเดินทางไปจังหวัดบาหลีประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นการลองเดินทางคนเดียวแบบเต็มรูปแบบ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เข้ามาในเกตเรียบร้อย เราจะใช้เวลาบินจากสนามบิน ดอนเมืองไปยังบาหลีประมาณ สี่ ชั่วโมง สำหรับใครที่ลืมแลกเงินมานะครับ เมื่อกี้ไปสำรวจมาแล้ว เรทในในสนามบินดอนเมืองอ่ะ ได้ค่อนข้างน้อย แต่ว่า แนะนำให้ข้ามฝั่งไปแลกฝั่งสถานีรถไฟ ดอนเมือง นี่ครับ ตัวเนี้ย Happy Rich ได้เรทดีกว่า โอเค ปะ ไปกัน มาถึงสนามบินบาหลีเรียบร้อยครับ หาทางเข้าเมืองอูบุด ส่วนมากคนจะ คนส่วนมากก็จะ ให้โรงแรมเรียกรถให้นะครับ นี่ครับ ถ้าให้โรงแรมเรียกรถเขาก็จะมารอแบบนี้ แต่บางคนก็จะเรียกแกร็บ มันก็จะประมาณห้าหกร้อย แต่ว่าเราจะไปหาแบบไปแบบถูกกว่านี้ ไปดูกันว่า จะมีไหมแบบถูกกว่านี้ เดินตามหาอินโดมาเลต ไปดูกันว่าจะมี e-money card ไหม หลังจากที่เดินหา e-money card ประมาณ เกือบห้าล้านอ่ะ ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะครับ นี่ e-money เอาไว้ไปขึ้นรถ บัส สิบบาทตลอดสายในบาหลี แล้วก็เราก็ไปเห็นโค้กอันนี้ไป ตาฮักอีลีแม่ มันมืดนี่ อันเล็กนิดเดียว
Ini, Anda berada di Transmetro Dewata
ลืมถ่าย ตอนขึ้นมา
dengan kode nomor bis T B dua sepuluh.
รถมาพอดี
Pemberhentian berikutnya, Raya Kuta tiga. Bis ini melayani koridor dua menuju ke Terminal Ubung.
เช้านี้กับมาม่าอินโดรสโกเล็ง หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็คือพอลงจากรถเมล์เสร็จแล้วก็เช็คอินเอาของเก็บอาบน้ำเพราะว่าฝนมันตกแหมกินอันนี้เสร็จก็คิดอยู่ว่าจะไปหาเช่ามอเตอร์ไซค์ไปขี่ไปสถานที่ต่างๆไหม ดูสภาพอากาศจังใดน้อนี่ เดี๋ยวกินเสร็จค่อยว่ากัน เมื่อกี้หลังจากที่กินมาม่าอยู่ คนอินเดียเขาก็มาเที่ยวคนเดียวเหมือนกัน เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เขาเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ล้มมาซะเฮ้ยนี่แบบฝนตกมันเลยกลัวไง ทำอะไรดีเนาะ เดี๋ยวมาชิมก่อน มาม่าอินโด เป็นยังไง มันจะเหมือนที่ไทยไหมเนาะกินเหมือนมาม่าหมูสับอยู่นะได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเส้นอืม เส้นก็ได้อยู่ Thank you. <laughs> ได้มาแล้วครับ รถมอเตอร์ไซค์เช่าหนึ่งวันในราคา แปดหมื่น อินโดรูเปีย หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ใช่ ทุกครั้งที่เราเช่านะครับ เราก็ต้องถ่ายไว้เผื่อตอนคืน เผื่อเราไม่ได้ล้มอะไรเงี้ยเนาะ ว่าไง ป่ะ ออกเดินทางที่แรกของเรา วัด lempuyang วัดที่แบบว่ามันมีประตูสวรรค์อะไรเงี้ย อืม ป่ะ เนี่ยวัดข้างทางส่วนมากอะ ก็มีแต่แบบเหมือนๆกันสวย ดูเด็กน้อยอินโด คือผมมาเจอเทศกาลอะไรก็ไม่รู้ เห็นคนเยอะแหม ก็เลยจอดลงมาดู อืม เหมือนเขาทำพิธีอะไรนี่แหละ เออ แล้วก็มีอีกอย่างเนาะ ชายหาดที่นี่เห็นไหม ทรายเขาเป็นสีดำ เพราะว่าเขาเป็นทรายภูเขาไฟ ดูดิ ให้ นี่เหมือนทรายสีดำ เหมือนเขามาไหว้เทพเจ้าอะไรเนี่ย แวะกินข้าวร้านข้างทาง ไก่กับข้าว แต่ว่าเป็นข้าวสวย แต่ว่า เห็นโต๊ะข้างๆเขากินไหม ใช้มือ มันน่าจะเป็นวัฒนธรรมของเขาหน่อย ข้าวสวย อะไรใหม่ๆ และแล้วเราก็มาเห็นร้านบักโซนะครับ อยู่ริมทะเลพอดี มันน่าจะเป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะ นี่ได้มาแล้ว มีเส้นอยู่นิดนึง แต่ว่าออกทางเค็มแห้งอยู่ เพราะอันเนี้ยได้วิว เรียบร้อย ราคาสามสิบบาท แต่ว่าออกทางเข้มหลาย เค็ม เค็มไปหน่อย แล้วก็ ลูกชิ้นก็แบบแป้งตะโกนเกิน แต่ว่าก็ได้อยู่มั้ง เดินทางต่อ จะบ่ายสามแล้วยังไม่ถึงวัด lempuyang เลย
Two hours later.
มาถึงแล้ว วัด lempuyang
We can go first.
How much? Fifty.
Fifty thousand only for the bus for go and back. And entrance ticket you pay on the top seventy thousand. But for the photo like this, you have to queue about three hours because many people.
อันนี้เป็นรถที่จะพาเราขึ้นไปนะครับ ค่าตั๋วรถขึ้นลงห้าหมื่น This side
The ticket?
Yes.
Ticket for the return.
Thank you. Welcome.
Okay, next person.
One one person.
One person. It's seventy thousand.
Seventy, right?
Two. Oh, malonnya tinggal satu asal. Thank you.
Thank you.
Okay, next.
Yes. Okay. ซื้อตั๋วมาแล้วเขาก็จะนี่ไง นี่ให้เราใส่สโลง ให้ใส่สโลงเข้าวัด แล้วก็เราก็จะได้คิว คิวนี้มา สี่หกศูนย์ เพิ่นใส่จั่งใดอะนี่สู เดินขึ้นไปอีกวัดอยู่สูงมาก วัด lempuyang เป็นวัดที่แบบว่าสร้างแรกๆบนเกาะบาหลีโอ้ใช่
Is your ticket?
อืม
Yes, photo like this.
อ่า
While you waiting for the line.
อ๋อ นี่ที่เรามาถ่ายรูป ประตูสวรรค์ คนมารอถ่ายคิว เขาก็จะเรียกตามคิวเราคิว สี่หกศูนย์ ฝั่งนี้ก็สวย
Thank you.
Three thirty-eight, three thirty-nine, three thirty-nine, three forty.
เพิ่งจะสามร้อย สามร้อยสี่สิบ ระหว่างรอตรงนั้น
Thank you.
ลองเดินลงไปดูข้างล่างว่ามีอะไร
Two, three twenty-three.
โอ้ และนี่ก็คือด้านหลังของประตูสวรรค์ อืม แต่ละวัดที่ขี่รถมาแบบทำคล้ายๆกันหมดเลยอะ ที่จริงอะตรงข้างหลังฝั่งเนี้ยจะเป็นภูเขาไฟ อากุง แต่ว่า มืดสนิท ไม่เห็นอะไรเลย หนึ่งชั่วโมงผ่านไป โอ้ย ยังทันได้ฮอดคิวอยู่ ในที่สุดก็ถึงคิว รอสองชั่วโมงกว่าคุณเฮ้ยถ่ายรูปกับประตูสวรรค์
Four sixty-three, four sixty-four, four sixty-four.
เรียบร้อยปะ กลับได้ฝนตกสละบาด ขี่มอเตอร์ไซค์อีก
Two hours later.
มาถึงสักที สองชั่วโมงกับการ รอถ่ายรูปกับประตูสวรรค์ แล้วก็อีกสองชั่วโมงจาก วัดเลมอะไรวะ วัดประตูสวรรค์อะ มาจนถึง อูบุด โอ้ ขี่รถตากฝน แต่ว่ามันก็ขี่ง่ายอยู่เพราะว่ามันขี่ด้านซ้ายเหมือนบ้านเรา แต่มันยากตรงที่ฝนมันตก โอเค